ไอ้เจ้ มึงพบไม้ตายของกูหรือสีบทยา กูรู้นะ พวกมึงอยู่ในนี้ <laughs> มึงหลบไม่พ้นหรอก เฮ้ย เฮ้ยสอกกลับเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยปัง
เฮ้ย เฮ้ย
กูจะสอนให้พวกมึงรู้จักแม่ไม้มวยไทยที่อันตรายที่สุด
โอ้โหเป็นมวยซะด้วยเฮ้ยจัดการมัน
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย
อี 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 ยังยังยังนี่ ปักสาวแหวกลัง เกะกะจังวะ เอ้าพ่อใหญ่
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
ลบ
นิดเดียวเองอย่าวางมั่วซั่วอย่างนี้ดิพ่อใหญ่
ฮึ
มามึงเจอกูต่อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยได้ ได้ ไอ้เจ้ มึงพบไม้ตายของกูหรือสีบทยา
เชี่ย พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ หลุดอีกแล้วอันเนี้ย
ระวัง
เฮ้ย ไปบอกพรุ่งนี้เลยอะ
I'm sorry. Sorry.
เฮ้ยโธ่ กูบอกแล้วไงว่าไม่เอาถึงตายก็คุยกันแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยขาก็มีเนี่ยมึงก็ตีขาดิแขนเนี่ยเนี่ยเนี่ยแขนห้อยเนี่ยแล้วหืมตีหัวนะแล้วถ้ามันตายขึ้นมาทำไง โอ้เช็คก่อนเนี่ยถือ หายใจอยู่ไปเร็วเร็วออกไปเลยเสร็จแล้วไปออกไปเลย
อาทิตย์